หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กับผมพระมหาดิศักดิ์ อุปวัฒโนนะครับ ขออนุญาตมาถ่ายภาพนะครับ นี่นะครับ ญาติโยมนะครับ เตรียมถุงที่จะให้พระเดชพระคุณหลวงตาใส่บาตรนะครับ กำลังสาละวนอยู่กับการจัดนะครับ นี่ไม่รู้ใส่อะไรลงไปบ้างนะครับ
เสร็จแล้วเจ้าค่ะ เหลือ
เสร็จแล้วบ่เนี่ย ส้มสองลูกหรือลูกเดียวล่ะส้มนี้
ลูกเดียว
ใส่ส้มลูกเดียว ไข่หนึ่งฟอง น้ำหนึ่งจอก <laughs> นี่นะครับนี่
น้ำหนึ่ง ของหวานถุง
ของหวานหนึ่งถุง ปลาส้มหนึ่งถุง เด้อนะครับ ให้พระเดชพระคุณหลวงตาใส่บาตรนะครับ ขอโทษขออภัยนะครับ วันนี้ไม่ได้เข้ามาถ่ายที่โรงครัวแต่เช้าๆ นะครับ วันนี้เป็นบุญพิเศษนะครับ วันก่อตั้งวัดนะครับ พระอาจารย์พระครูนะครับ มาดูแลความเรียบร้อยนะครับ พระอาจารย์มหานพดลนะครับ เด้อ จัดไปด้วยยิ้มไปด้วยเด้อ อาหารจะได้อร่อยเด้อ <laughs> เด้อนะครับ อิหยังล่ะนี่ ผักนะครับนี่ กำลังสาละวนอยู่นะครับ นี่มือเป็นควันเลยนะครับ แม่ขาวแม่ชีนะครับ แต่ละแผนกนะครับ เตรียมภัตตาหารเช้านะครับ แผนกของหวานนี่ต้องยิ้มด้วยเด้อ มันจะได้หวานเด้อ โยมณัฐพรนี่เนาะ เด้อนะครับ มาแต่ไกลแสนไกลเลยนะครับ เด้อ สาธุอนุโมทนา เห็นนั่งทำวัตรอยู่เมื่อเช้านะครับ วันนี้เป็นบุญพิเศษของวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ครบรอบ 31 ปีนะครับ ตั้งแต่ก่อตั้งวัดมานะครับนี่ อันนี้อีหยังนี่ฮือนี่ นะครับ ใครขาดน้ำยามาตรงนี้นะครับนี่ เด้อ <laughs> ทิดหมูนะครับ โชเฟอร์หนุ่มรูปหล่อนะครับ มาแต่เช้าบ่นี่
เช้าครับ นอนอยู่นี่ครับ
นอนอยู่นี่เลยเตียง อันนี้ผ้าถวายพระพุทธ ผ้าพระพุทธบ่ เด้อนะครับ ไม่รู้แผนกอะไรต่อแผนกอะไรนะครับ แผนกถ่ายรูปก็ต่างหากนะครับ <laughs> มันครึ้มเฉยๆ นะครับ ที่จริงมันนะครับ ถือว่าสายแล้วนะครับ แต่ว่ายังครึ้มอยู่นะครับ เอ้า 6 โมง 3 นาทีนะครับ วันนี้ฉันเป็นพานะครับ เด้อ ขออนุญาตถ่ายภาพบรรยากาศนะครับ กับปิยภูมิโรงครัวนะครับ ญาติโยมกำลังทยอยทยอยมานะครับ ร่วมบุญร่วมกุศลนะครับ นี่นะครับ คุณแม่แดงร้านจิปาถะพร้อมทีมงานนะครับ จัดดอกไม้ถวายพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ เอา ขอหยุดการถ่ายวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อ